มันก็ไล่บังคับลงคือเก่า ลงลงลงมาก่อนเลย
เขาสิไปไสวะ ฮะ เขาสิไปทำเวียกติลูก โอ้ย ลูกข่อยว่าอยากไปทำเวียกเด้อ เว้านับหวยเลยแม่เลยลูก เว้าเลขเลยแม่เลย
ไปจานนั่งนั่ง
อาจารย์เลข อาจารย์เลข บาย เว้าเลขตัวใดลูก เว้าเลยแม่
หอมเลขสิออกตัวใด
เลขหยังลูก เลขหยัง หือ บ่เอา
เย็บเลยแม่
โอ้ย บ่เอาก็จะได้เลขเนาะมื้อนี้เนาะ ถ้ามื้อใดจังสิบอกอีกเนาะ ย้ำสุดท้ายเนาะ คนบอกเลขบ่อยหวยไปตัดไม้นำพอแล้ว ตัวนี้บ่สิออกทะเบียนนี่บ่นี่ 92 อันบ่ 92 กับ 19 เด้อ 19 ดังเด้อรอบนี้เด้อ 19 ดังนะ เคยออกทุกปี แต่ปีนี้หัน 92 ยังบ่ออก ปีนี้หัน งวดนี้สิมาอยู่บ่น้อ ย่านมาอยู่ดอกงวดนี้ ปีกายนี่ออก 11 กับ 92 ปีนี้สิมาอีกอยู่บ่ 11 หรือ 92 เนาะ หรือ 91 เนาะ สิมา ปีนี้ ไปแล้ว บรรยากาศมันบาน